ณ ชนบทแห่งหนึ่ง เด็กหญิงคนหนึ่งที่เป็นน้องกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของคุณพ่ออยู่
เฮ้ย 3G ไม่แรงเลยอ่ะบนดอยอ่ะ
ไม่แรงก็เอามานี่จะเอามาเล่นเอง
ก็หนูไม่ให้อ่ะ
พี่บอกให้เอามาไงจะเล่นเกม
ก็หนูก็จะเล่นเกมเหมือนกันน่ะ
ก็ 3G มันไม่แรงนี่
ก็หนูจะเล่น ดูดิคุณตา ก็หนูจะเล่นพี่ทีก็จะมาแย่งอ่ะ
อ้าวอ้าวตานั่งอยู่ตรงนี้นะ เราเป็นพี่น้องกัน ต้องแบ่งกันเล่นสิ มานี่มาหลานๆ มานั่งตรงนี้ ทีทีเอ้ย เก็บโทรศัพท์ของน้องไปก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวพวกเราก็ทะเลาะกันอีก มามาตามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
เรื่องอะไรเหรอคะคุณตา
เรื่องเกี่ยวกับประเพณีโล้ชิงช้าอาขาไงล่ะ เมื่อก่อนตาก็แย่งของเล่นกับพี่น้องของตาเหมือนกัน แต่แค่เปลี่ยนสมาร์ทโฟนสี่เหลี่ยมอันเล็กๆของหลานเป็นชิงช้าอันใหญ่ๆเท่านั้นเอง
โห มันใหญ่มากไหมคะคุณตา
ใหญ่พอที่จะให้หลานทั้งสองขึ้นไปนั่งพร้อมกันเลยล่ะ
ว้าว จริงเหรอครับคุณตา
ตาจะเริ่มแล้วนะหลานรู้ไหมว่าประเพณีโล้ชิงช้าอาขาคืออะไร
ผมรู้ครับ ผมเพิ่งเรียนมา ประเพณีโล้ชิงช้า หรือที่ชาวอาข่าเรียกว่าแย้ขู่อาแผ่ว ซึ่งจะมีจัดขึ้นทุกๆปี ประมาณปลายเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนใช่ไหมครับคุณตา
โอ้ เก่งมากหลานตา
ช่วงที่ผลผลิตกำลังงอกงาม ในระหว่างที่อาข่าจะดายหญ้าในไร่ข้าวเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากดายหญ้าแล้วก็รอสำหรับการเก็บเกี่ยว เพื่อดูลางและขอพรให้ผลผลิตออกผลดีใช่ไหมครับคุณตา
โอ้ เก่งมากหลานทีหลานเข้าใจถูกแล้วล่ะ แล้วทีทีพอจะรู้ไหมเอ่ย ว่าประเพณีโล้ชิงช้าเนี่ยจัดกี่วัน
กี่วันเหรอคะคุณตา
อ่ะ ตาให้เราทาย
4 วันใช่ไหมคะคุณตา
โอ้ เก่งมากหลานตา
วันที่หนึ่ง จ่าแบ ผู้หญิงอาข่าจะแต่งตัวด้วยชุดประจำเผ่าเต็มยศ แล้วออกไปตักน้ำที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อจะนำมาใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา น้ำที่ตักมาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อาข่าเรียกว่า อีจุอีซ้อ การเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วของแต่ละครอบครัว แต่อาข่าไม่นิยมให้ผู้ชายไปตักน้ำ เพราะถือว่าเป็นงานของผู้หญิง และในวันนี้ก็จะมีการตำข้าวปุ๊ก ห่อถ่อง ข้าวปุ๊กหรือห่อถ่องคือข้าวที่ได้จากการตำอย่างละเอียด โดยก่อนที่จะตำก็จะนำข้าวสารหรือข้าวเหนียวแช่ไว้ประมาณ1คืน พอรุ่งเช้าก็นำมานึ่ง หลังจากนึ่งเสร็จหรือได้ที่แล้วก็จะมีการโปรยด้วยน้ำอีกหนึ่งรอบ แล้วก็นึ่งต่อระหว่างที่รอข้าวสุกก็จะมีการตำงาตำผสมเกลือไปด้วย เพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวที่ตำติดมือเวลานำมาปั้นข้าวปุ๊ก ซึ่งจะต้องใช้ในการทำพิธี
ผมอยากลองชิมข้าวปุ๊กจังครับคุณตา
ทีทีก็อยากกินค่ะคุณตา
เดี๋ยววันหลังให้แม่เอ็งทำให้ชิมละกันนะ
วันที่สองวันสร้างชิงช้า เป็นวันที่ทุกคนจะมารวมตัวกันที่บ้านของโจมา ผู้นำศาสนา เพื่อแบ่งงานในการจะปลูกสร้างชิงช้าหล่าเชอ หลังจากที่สร้างชิงช้าใหญ่ของชุมชนเสร็จ โจมาจะทำพิธีเปิดโล้ จากนั้นทุกคนก็สามารถโล้ได้ หลังจากที่สร้างชิงช้าใหญ่ของชุมชนเสร็จ ต้องมาสร้างชิงช้าเล็กไว้ที่หน้าบ้านของตนเองอีก เพื่อให้ลูกหลานของตนเองได้เล่น ทุกครัวเรือนจะต้องสร้างเพราะถือว่าเป็นพิธีในวันนี้
หนูอยากลองนั่งชิงช้าแล้วให้คุณตาโล้ให้จังเลยค่ะ
ตาแก่แล้วคงไปเล่นกับหลานไม่ได้หรอกนา เหลืออีกกี่วันนะทีค
เมื่อกี้คุณตาเล่าไป หนึ่ง สอง ทั้งหมดมี4วัน เหลืออีก2วันครับคุณตา
วันที่สามวันลอดาอาแผ่ว วันนี้ถือเป็นวันพิธีใหญ่มีการเลี้ยงฉลองกันทุกครัวเรือน มีการเชิญผู้อาวุโส หรือแขกต่างหมู่บ้านมาร่วมรับประทานอาหารในบ้านของตน ผู้อาวุโสก็จะมีการอวยพรให้กับเจ้าบ้าน ประสบแต่ความสำเร็จในวันข้างหน้า วันที่สี่จ่าสา วันสุดท้ายของพิธีกรรม จ่าสา สำหรับในวันนี้จะไม่มีการประกอบพิธีกรรมอะไรทั้งสิ้น นอกจากพากันมาโล้ชิงช้า เพราะเป็นวันสุดท้ายที่จะได้โล้ในปีนี้ แต่พอตะวันตกดินหรือประมาณ 18 นาฬิกา ผู้นำศาสนาก็จะทำการเก็บเชือกของชิงช้า โดยการมามัดติดกับเสาชิงช้า ถือว่าบรรยากาศในการโล้ชิงช้าก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้ และหลังอาหารค่ำก็จะทำการเก็บเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ เข้าไว้ที่เดิม หลังจากที่เก็บเครื่องเซ่นไหว้เหล่านี้แล้ว ถือว่าเสร็จพิธีกรรมประเพณีโล้ชิงช้า
หนูอยากลองนั่งชิงช้าแล้วให้คุณตาโล้ให้จังเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นหลานทีทีต้องมาตอนเดือนงานประเพณีแล้วล่ะ
เดี๋ยวผมกับทีทีจะมาหาคุณตาบ่อยๆเลยครับ
มาเลยมาเลย วันหลังตาจะโล้ชิงช้าให้หลานๆเอง